สวัสดีค่ะทุกคนแล้วก็อยู่กับช่องปริมเล่นเกมนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนแล้วก็อยู่กับเกมบีบสิวนะคะทุกคน ซึ่งในเกมนี้นะจ๊ะ มันต้องซื้อตรงนี้อ๋อโอเคต้องซื้อ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยจะมีลูกค้านะคะทุกคน จะมีลูกค้าละเดินไปเดินมานะ แล้วก็เราก็ต้องไป กดที่เขานะคะทุกคน ตอนนี้เรายังดึงดาวนะทุกคน อย่างเช่นวันเนี้ยชวบ นี่กดมา แล้วก็ไปที่เขานะ นี่เขาไม่ทำอย่างเงี้ย เอีย เฮ้ยเขาเป็นใครอ่ะน่าเกลียดมาก เริ่มแรกเนี่ยก็ต้อง แค่ทำแค่นี้นะคะทุกคนช่วยช่วยไปเลยเป่าเป่า แล้วก็หวี อืมสิวสิวต้องบีบสิวให้เขาอ่ะ โอ้โหหน้าก็เขียวไปแล้วยังมาร์กหน้าเขียวอีก อือหือ ก็บีบยาเซรั่ม ช่วย ช่วย ได้แล้วได้มาเก้าร้อยสามสิบบาท แล้วก็ทุกคนเห็นด้านซ้ายมือไหม รวมไปเก้าร้อยสามสิบบาทนะนะคะทุกคนเรากลายเป็น เงิน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ แล้วก็มา คนนี้มั่งคนนี้มั่ง ไม่ใช่คนเดิมอ่ะ ดูปากเขา สระสระผมก็ ชวบชวบเป่าผมให้แห้ง แล้วก็หวี โอ้จัดผมสวยนะ บีบสิว มาร์กหน้า อือหือ อือเขียวเขียวอือ จุบจุบจุบเจ้า มาร์กใต้ตาด้วยเอา ก็หยดยาเซรั่ม คน เอิมหรือว่ากี่เนี่ย เรามีเงินพอซื้อเครื่องแต่งหน้าแล้ว นี่จัดไปเลยว้าว เหลือแค่ตรงนี้นะคะทุกคน ตรงเนี้ย หกพัน ต้องไปหาลูกค้าเพิ่ม โอเคแล้วอันนี้มันก็จะเร็วนะคะทุกคนเพราะว่าแม่ตัดให้มันเร็ว หน้าตาน่าเกลียดมาก มาแต่งหน้ากันเลยค่ะเขาชอบหน้าตาไหนวะ วะเลย เจ็บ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  หน้าตานี้ ถ้าเขาชอบอันไหนนะคะเราก็จะได้เงินแล้วก็เขาก็ยิ้มอย่างนั้นเลยเราได้เงินมาหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามอะไรก็ไม่รู้แต่เราซื้อได้แล้วเครื่องแต่งตัวนะจ๊ะ เอ๊บ จะไปหาลูกค้าก่อน เอ้ยลูกค้าคนไหนอ่ะนี่หนึ่ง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 คนนี้ได้ สองได้ แล้วค่ะ นึกว่าหนึ่ง ถ้าเราออกจากแมปเนี่ยมันก็จะดาวมันก็จะขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็ต้องมาทำเลย ถ้าเกิดว่าเป็นคนตัวเขียวนะคะทุกคนเขาเนี่ยจะให้เราแต่งตัวยังไงก็ได้ นะคะทุกคนตามใจชอบเลยเลยไม่ต้องใจตามใจชอบเขานะถ้าตามใจชอบเราเนี่ยแล้วก็ได้ตังค์ทั้งหมดนะคะทุกคน ถ้าเราเลือกชุดไหนเนี่ยเขาก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นคนอย่างเงี้ยตัวไม่เขียวก็ต้อง ทำตามเขานะคะทุกคน มาร์กหน้าเลือกตาไปเลย มาร์กหน้าเสร็จไปเรียบร้อย หน้าไหนดีหน้าไหน เอ้ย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 โอ้โหหน้าตาไม่สวยเลย เอ้ยชอบอันนี้เหรอ เอ้ยชอบอันนี้ก็ดูน่ารักอยู่นะ อันนี้ก็ดูน่ารักอยู่นะคะทุกคน เอ้ย อันไหนอะ โอ้ย โอ้โหชอบอันนี้ซะด้วย ถ้านั้นเราก็ต้องไปว่าไปแต่งตัวกันเลยนี่นะมันก็จะมีเวลาด้วยนะคะทุกคนเราต้องรีบหาให้ได้ ช่วย ทำตามฝั่งซ้ายนะคะทุกคนมันก็จะมีเสื้อบอกกับบอกคอบอกนะ ชวบชวบหาก่อนหาก่อน เฮิบ เออมันไหนเนี่ย อืมอันนี้หรือเปล่านะไอ้ นั่นไงเย่ได้แล้วท่านั้นก็กด คำสีเขียวได้มา สองพันเจ็ดร้อยสิบ นะคะ คนลูกค้ายิ้มแป้นเลย แล้วก็คนต่อไปมาเลยมาแต่งตัวกัน อืมนี้แล้วก็ไหนต่อนี่ ไม่ใช่อยู่ตัวเนี้ย ท่านั้นก็ไป เจ็บเจ็บเจ็บนั่น นี่นั่น นี่ ตรงนี้ใส่คอนั้นไหมนะอืมไม่มี ชบน่าจะอยู่อันนี้นะคะทุกคน นี่ไง แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเข็มขัด เข็มขัดอันไหนนี่ อันนี้ไม่มีหรอทุกคน อ้าว
หมดเวลา
หมดเวลาแล้วก่อนนะ ลูกค้าหน้าเฉยเลยอ่ะ แล้วก็ถ้าใครมาอยากมาเล่นอันนี้นะคะทุกคนก็มาเล่นได้นะสำหรับวันนี้นะคะ ช่างปริมเล่นเกมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบายบาย รักทุกคนนะ